จบแล้วฮะ
โอ้คิวบอก
แบบเดิมครับ
เล่นแมปเดิมนานไปใช่ไหม
<laughs> โอเวอร์คิวดูอยู่ป่ะฮะ คุณ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
คุณทำงี้ไม่ได้ฮะโอเวอร์คิว
นี่ไลฟ์ <laughs> นี่ไลฟ์ผมนะฮะ
คุณจะแกล้งพวกเราไม่ได้นะฮะ
เฮ้ยมันต้องเป็นดวงสิฮะ มันต้องเป็นเปอร์เซ็นต์อะโอกาสที่จะโดน ambush อะฮะ
ผมว่าไม่ได้ใช่โอกาสแล้วน่าจะด้วยความหมั่นไส้แล้วแหละ
เฮ้ย หายแล้วหายแล้ว
อีกรอบก็
หายแล้วหายแล้ว
อ่ะดูได้ไง
จะลุก
ฮัทมันบอกผมอะฮะ
เอ้า
คือถ้ามันไม่หายฮัทมันจะเป็นแปดตัวฮะ โอเคมายี่สิบเจ็ดตัว
ไม่ต้อง
ที่ผมเอา
โปรเฟชชั่นอลมาก
แรง
เอาฮะ ตามสบายเลย
ไม่หนมีตัวเดียวตรงเนี้ย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอหนึ่ง หาอุตสาหโอเคโอเค
โอเค คุณไหวนะฮะ
ตอนนี้ต้องได้ละ
คุณคุณอนันต์คุณนับด้วยครับพี่อนันต์
โอเค สาม สอง หนึ่ง
โอเค
เหมือนพวกคุณจะฟังผมแล้วแบบ เตี้ยววิฮะ เตี้ยววิแล้วยิง
รอคนเปิดไง
<laughs>
เราเริ่มมีฮาคิแล้ว
นะเดี๋ยวผม
ได้อยู่มั้ง โอเค โอ้ย เบียดเบียด สาม สอง หนึ่ง
โอ้โหศพ
นี่ใช้ปืนพกด้วย
อยากใช้ซีโฟมาก เกลียดเหรอ
สวัสดี หนึ่ง สอง สาม
โอ้คนละตัวก็ได้
เอาเลยฮะ
ประตัว
นะ
เดี๋ยวผมยิงอัดทีวีฮะ
มีมีหน้าต่างไหมมีมีหน้าต่างนะ ระวัง
โอเคฮะ
หน้าต่างลูกไกลๆผมผมอาจเข้าครัวนะ
สาม
ตัวแม่เล็งเล็งตรงนี้นะ
สอง หนึ่ง
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เกือบ
โอเค เงินยังไม่ เม็ดมันไม่นับนะ แปลว่ายังผ่านอยู่
เออไม่ไม่ครับ
ตัวนี้ฮะ อ้อมไปคนหนึ่งฮะ อ้อมไปคนหนึ่ง
ได้ กำลังไป
ตรงนี้ติด ลืม นะครับ
<laughs>
ผมอยากใช้คอนเจ็คทุบหน้ามันมากเลย
อ่ะ
สาม สอง หนึ่ง
แล้วอีกสิบสองคน
ตึกนู้นฮะ ตึกนู้น
ดูดูดู อ่ะ ตรงนี้แหละจุดจุดเสี่ยง ที่พี่จัดการกัน
สอง
ใครจะอ้อมไหมฮะ
อ่าไม่ต้องอ้อมก็ได้ฮะ
โอ้โห คุณ
นำนำเลยฮะ
เชื่อใน เชื่อในฝีมือว่ะ สักพักลีอีกเลยครับ
เชื่อสิ
ยอด
เดี๋ยวฮะสามสองหนึ่ง
รับเลยฮะ ลืมไปชั้นบน ลืมทุกทีเลย
อีกแปดคนครับอีกแปดคน
อ่ามีสองคนครับสามคน
ข้างบน
โอ้
แสดงแสดงว่าที่เหลือก็ข้างล่างเลยสิ
ใช่ใช่ใช่
ห้าตัวไงพอดีเลย
ใช่
จะเอาครับ
เอาละฮะสาม สอง หนึ่ง
ได้ไหม
มาลุย
ไป
เดี๋ยวไปเคลียร์ไอ้ตัวนู้นก่อนไอ้ตัว บังประตูฝั่งนู้นเราจะได้เหลือสี่ตัว
อ่าได้
ระวังนะแบบมันมันเสี้ยววิอ่ะบอกเลย
<laughs> เมื่อกี้เอง
เกม
<laughs> ยิงไปนี่เกือบแล้ว
เกมน่าจะมีดีเลย
ผิดทางฮะ
เฮ้ยตัวนี้ใกล้ไปปะวะ
มันใกล้ไปนะ
คุณให้มันหันไปยืนใกล้ๆมันหน่อยได้ไหมให้มันหันไปทางอื่น
โอ้ใกล้ไป
ให้มันหันไปทางอื่น มันหันทางนี้
ได้เหรอ
<laughs> มันจะหันไปทางพวกคุณหรือเปล่าถ้าคุณ ยืนด้านหลังมันหน่อยได้ไหมด้านหลังมันมันจะหันไหม ไม่หันเหรอ
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันหักไป
ไม่เหรอ
ผมรอแล้ว กดเมลีรอแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นฮะเดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน
ใช่คอแจ็คเก็ตปัดหัว
โอเค
โอเคได้อยู่ฮะ
มากๆเลย
อ่ะคนละตัวฮะคนละตัว
ผมตัวเนี้ย
ตอนนี้ครับ
โอเคนะฮะ สาม สอง หนึ่ง
เย่
เย่
เอ้ย
Supreme Supreme
โอ้โหไม่เห็นรีสักรอบเลยง่ายจัง
Easy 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 ไหมท่านผู้ชม easy ไหมฮะ
easy เกิน
easy ฮะ easy
แต่แต่ตรงนี้ไม่ easy แล้ว มั้งนะ
ใช่
โอ้ไม่อยากจะขิงเว้ย